รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Healthy Journey by BDMS เที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะการ์ตูนณัฐนันท์นะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Journey by BDMS รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วไทย แบบสนุกสนาน สดใส เต็มที่ไม่แพ้ใคร แถมยังได้สุขภาพด้วย ตอนนี้ตุนพาคุณผู้ชมมากันที่จังหวัด udonthani ที่นี่เป็นเมืองของคนรักสุขภาพอย่างแท้จริง ใจกลางเมืองคือสวนสาธารณะหนองประจักษ์ที่ที่เราจะเห็นคนรักสุขภาพเขามารวมตัวกัน มองไปทางไหนเราก็จะเห็นคนมายืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นวิ่งปั่นจักรยานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่แล้วนะ มาเห็นขนาดนี้แล้วยังไม่ออกกำลังกายยังไม่ออกไปทำตัวให้สุขภาพดีเนี่ยคือมันจะรู้สึกผิดมากเพราะฉะนั้นใครอยากเริ่มต้นการออกกำลังกายนะคะ มาที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์แล้วมันจะทำให้คุณออกวิ่งเอง ออกกำลังกายแล้วกินได้นะคะ ตูนมาที่ตลาดสดเทศบาล1เพราะว่าที่เนี่ยของกินเยอะตอนเช้าๆเดี๋ยวมาดูร้านนี้กัน ยายพร ยายพรคนไหนเอ่ย ยายพรคนนี้ร้านขายขนมเวียดนาม แม่จ๋าอยากกินแฮมเบอร์เกอร์เวียดนามเป็นไงเอ่ย
นี่ไงเหลืออันเดียวนี่ไง
อุ๊ย
เอาออก
งั้นเอาเลย
ขนมอันนี้น่ะเบอร์เกอร์เวียดนามนี่อยู่เมืองไทยมีเจ้าเดียว
จริงหรือเปล่า ทั้งประเทศเลย
ใช่
ยายพรบอกว่าเจ้าเดียว และร้านยายพรตอนนี้เหลือชิ้นเดียวโหถ้าตุ้มไม่กินนี่คือตายตาไม่หลับแล้วล่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ตุ้นอยากกินก็คือปาเต้เป็นขนมปังแบบเวียดนาม เดี๋ยวเราไปดูกัน มีไส้อะไรบ้างเอ่ย
ไส้รวมครับผม
ไส้รวม ปาเต้กับข้าวจี่ แป้งจี่นี่ต่างกันยังไง
มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นแบบพูดง่ายๆเหมือนของลาวอ่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็นแบบสูตรลาว
ของลาวเลยสูตรน้ำปังมาจากลาว
ขายยังไงคะ
ชิ้นละ35ครับ
ชิ้นละ35หูไม่แพงเลยอ่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
โจ๊กข้าวเปียกเส้นแล้วก็แกงเส้น
เอาข้าวเปียก ขอบคุณค่ะ อู้ร้อน เมืองอุดรเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่ามีอาหารอร่อยแล้วก็หลากหลายที่สุดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือรวมวัฒนธรรมเอาไว้ตั้งแต่ไทยอีสานลาว แล้วก็มีคนไทยเชื้อสายเวียดนามอยู่ที่นี่กันเยอะมาก คนจีนก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาที่นี่เราจะได้วัฒนธรรมแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมกันอยู่ในที่ที่เดียว เดี๋ยวเราชิมรสชาติของแต่ละวัฒนธรรมไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเที่ยวเมืองกัน กลมกล่อม ชิมชาฟรีนะคะที่ มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่า มีชาดอกพีชไม่มีคาเฟอีน กินเที่ยวแบบจัดเต็มสไตล์นักท่องเที่ยวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตูนจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมืองอุดรให้มากขึ้น กับคุณหมอดิว ไกด์เจ้าถิ่นแห่งโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร ที่จะพาเราไปเที่ยวสนุกๆ แถมยังได้ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ หมอสวัสดีค่ะ นี่ชุดออกกำลังกาย
แน่นอน
<laughs> นี่ตูนก็ไปออกมานะ
ชุดเรา อ๋อไปมาแล้วเหรอเมื่อเช้า
ปกติอะตูนเป็นคนออกกำลังกายตอนเย็นเพราะตูนเป็นคนตื่นสายแต่วันนี้เรานัด
เออเหมือนกัน
<laughs> ออกกำลังกายเช้ากับออกกำลังกายเย็นเนี่ยต่างกันยังไงคะ
ออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยอาจจะช่วยเรื่อง build ก็คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อออกกำลังกายตอนเย็นอาจจะช่วยเรื่อง
อืม
burn ในการเผาผลาญ
ค่ะ
การออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30-45 นาที 4-5 วันต่อสัปดาห์การออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งความเข้มข้นของการออกเป็น3ระดับ Mild ก็คือเล็กน้อยเหมือนออกกำลังกายเบาๆ Moderate ก็คือปานกลาง Severe ก็คือออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเขาจะวัดกันที่อัตราการเต้นของหัวใจ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปไกลกันกว่านี้ตูขอแนะนำก่อนนี่คือคุณหมอดิวนะคะ จากโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร
หมอดิวนะคะ แพทย์หญิงชนพันธ์กระแสค่ะ American Board of Anti-Aging and Regenerative Medicine แล้วก็เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีก2ทางนะคะ ก็คือ Preventive Medicine เวชศาสตร์ป้องกัน และ Lifestyle Medicine เวชศาสตร์วิถีชีวิตค่ะ
ตูขอถามคุณหมอเรื่องออกกำลังกายอีกนิดนึงว่าตูนเนี่ยเพิ่งเข้าวงการออกกำลังกายได้ไม่นานตูนออกกำลังกายโดยการเดินตูนเลือกที่จะไม่วิ่งมันจะมีความเชื่อแบบนี้ไหมว่าอ๋อถ้าวิ่งวิ่ง20
ค่ะ
นาทีถ้าเดินต้องเดินนานกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันวัดกันแบบไหนยังไง
ไม่วัดเลยไม่วัดเลยการออกกำลังกายที่ดีนะต้องไม่เกินครั้งละ 1.5 ชั่วโมงและอัตราการเต้นของหัวใจต้องไม่เกิน
อืม
50% ของสูงสุดตามอายุที่หมอบอก
อืม
อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ย 220 ลบอายุ สมมุติว่าหมอ 40 จะได้คำนวณง่าย
ค่ะ
เอยหรือ 20 เอา 20 ละกัน ก็คือ 220 ลบอายุ ลบ 20 ใช่ปะก็จะเหลือ 200 อันเนี้ยคือ
อืมๆๆ
maximum heart rate ของหมอการออกกำลังกายเล็กน้อย
อา
อัตราการเต้นของหัวใจต้องไม่เกิน 50% ของ 200
แล้วมันดียังไงในการที่ keep heart rate เราให้มันอยู่ช่วงนั้น
อะ หนึ่งเลยมันจะทำให้สมดุลการสร้างฮอร์โมนต่างๆมันปกติ
อืม
และที่สำคัญเลยเราออกกำลังกายเพื่ออะไรต้องการให้แข็งแรงถูกต้องไหม
ใช่ค่ะอยากเป็นคนแข็งแรงอยากเป็นคนสุขภาพดีอยากไม่มีโรค
ใช่ ใช่และออกกำลังกายที่แข็งแรงที่สุดก็คืออัตราการเต้นของหัวใจต้องตามนั้น
อื
พอถ้ามากกว่านั้นเนี่ย
ม
มันจะทำให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวลดลงมันจะมีเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งที่ชื่อว่า NK cell อันเนี้ยเป็นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเลยที่ฆ่าเชื้อโรคได้หมดทุกชนิด
อืม
ฆ่าแม้กระทั่งมะเร็งได้
อ
มันก็เลยเป็นืที่มาว่าทำไมต้องออกกำลังกายแล้วหัวใจต้องเต้นเท่านี้และระยะเวลาไม่เกินเท่านี้
ม เราได้ยินคำว่าชะลอวัยบ่อยมากคำว่าชะลอวัยเนี่ยคือชะลอคือทำให้ช้าลง
หือ อือฮึ
มันหลักคิดของมันน่ะคืออะไร
อา ทั้งชะลอวัยเวชศาสตร์ป้องกันแล้วก็เวชศาสตร์วิถีชีวิตอะเหมือนกันเลยก็คือเราเนี่ยจะเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนาะมาเพื่อปรับพฤติกรรมของคนไม่ว่าจะเป็นการนอนที่มีคุณภาพการกินที่มีคุณภาพการออกกำลังกายที่มีคุณภาพการจัดการกับความเครียดที่มีคุณภาพเพื่อมาให้บุคคลคนนั้นน่ะป้องกันการเกิดโรคป้องกันความเสื่อมต่างๆป้องกันไม่ให้แก่ได้ด้วยหรือว่าใครที่เป็นโรคแล้ว แต่ว่ามาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆที่หมอบอกให้ดีก็จะทำให้โรคเขาที่เป็นอยู่อะมันดีขึ้นหรือว่าหายไปได้
อืมวันนี้ตุนดึงคุณหมอออกมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรขอคิวคุณหมอทั้งวันเพราะว่าวันนี้เนี่ยตั้งใจว่าอยากจะให้คุณหมอแนะนำไลฟ์สไตล์ไหนๆคุณหมอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิถี
อือฮึ ชีวิต
ชีวิต
อา
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เรามาใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพแบบฉบับคุณหมอดิวกันคุณหมอหิวยังคะ
มาก <laughs>
ให้เลือกหนึ่งที่พาตุนไปกินข้าวคุณหมอเลือกที่ไหนเอ่ย
ร้านนี้ชื่อว่ามาดามพาเท่นะคะจริงๆเขาเป็นร้านอาหารแบบร่วมสมัยมีอาหารที่แบบทั้งคนไทยหรือว่าคนไทยเชื้อสายเวียดนามมาแบบปะปนกันอยู่ในนั้น
อืม
และที่สำคัญร้านนี้ยังได้รางวัลมิชลินด้วย
อ๋อ
อา
แต่ส่วนว่าเราจะกินอะไรเราจะกินแบบไหนเดี๋ยวให้คุณหมอดิวแนะนำกัน
ได้เลย
นะโอเค
เจอกัน
ร้านสวยเนาะ
สวยเนาะอืม
น่ารักมากเลยอ๋อ
ใครนะทางไหนดี
โอเคเดี๋ยวคุณหมอข้ามทางไหนทำไมคุณหมอถึถึงเลือกพาตุนมาที่ร้านมาดามพาเทค่ะ
โอเค บอกว่าร้านเนี้ยมันมีแบบครบทุกอย่างเลยจะเป็นแบบอาหารเช้าแบบไทยก็มีอาหารเช้าแบบอีสานก็มีหรือว่าอาหารเช้าแบบเหมือนคนไทยเชื้อสายเวียดนามก็มี
อืม วันนี้ตุนไม่สั่งวันนี้ตุนให้คุณหมอสั่งใช่ใช่ใช่เพราะว่าอยากให้คุณหมอแนะนำว่าหนึ่งมาอุดรต้องกินอะไร
จริงวะ ให้หมอสั่งเลยใช่ไหม อืม
สองคือกินยังไงให้มันดีให้มันมีคุณภาพแบบที่คุณหมอแนะนำด้วยคือตุนชอบบรรยากาศมากบรรยากาศน่ารักมากอะ
ได้เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้เห็นปะมันก็จะมีแบบมีความเป็นอีสานก็คือได้หมดทั้งเซตเลยเห็นไหมมันก็จะมีครบเลยแบบ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามินแล้วก็ที่ขาดไม่ได้หมอว่าคือเฝอนะ
โอเค
ใช่ปะ
เอาหมูเลยนะตุนได้หมดเลยค่ะ
อ่ะงั้นเอาเนื้อละกันจริงๆทั้งหมูทั้งเนื้อหมอว่ามันไม่ต่างมันเป็นสัตว์สี่ขาเหมือนกันมีโปรตีนสูงเหมือนกันแต่ว่าถ้าเนื้อโปรตีนจะเยอะกว่า
ได้ อืม อืม
อืมค่ะเครื่องดื่ม
อ่ะคุณหมอเอาน้ำเลยคะ
คือหมอชอบกินแบบโกโก้เพราะว่าหมอไม่กินกาแฟแต่โกโก้มันมีปริมาณคาเฟอีนแค่นิดเดียวไม่เกินแบบ20-30มิลลิกรัมต่อหนึ่งแก้วซึ่งมันทำให้เรา alert ได้
คุณหมอแนะนำหน่อยว่าบนโต๊ะเรามีเมนูอะไรบ้าง
เอาอันแรกก่อนละกันนะคะเป็นแบบเป็นไทยสไตล์แต่ว่าอีสานสไตล์ก็จะมีนี่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหมกหน่อไม้
อืม
อันนี้จะเป็นแกงอ่อมหมูนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนน้ำพริกอ่ะ
อืม อืม
กินแนมกันกับไข่ต้มแล้วก็หมูแดดเดียวต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเวียดนามสไตล์เป็นเฝอนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลาวนะคะเพราะว่าที่ลาวเนี่ยมันจะมีขนมปังเขาเรียกว่าปาเต้
อืม
อันนี้ก็ทำเสริมเหมือนแบบฟิวชั่นเข้ามาหน่อย
คุณหมอตุนเริ่มตรงไหนก่อนดี
หนึ่งเลยเราต้องเริ่มด้วยผักตามมาด้วยโปรตีนแล้วค่อยปิดท้ายด้วยคาร์โบไฮเดรตถ้าเรากินตามนี้นะคะงานวิจัยเนี่ยเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับโรคเบาหวานเนี่ยเขาโชว์เลยว่าช่วยลดระดับน้ำตาลหลังทานได้สูงถึง 40%
อ่ะวันนี้เรากินตามหมอคุณหมอบอกให้กินผักก่อน
ผัก ใช่ คุณจุนสังเกตว่าเวลาเราไปกินโต๊ะจีนอะไรออกมาหลังสุด ข้าวผัดหมี่ซั่วเพราะว่าคนสมัยก่อนจริงๆเขาเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติแล้วเขารู้แล้วว่ากินอะไรอะถึงจะเกิดผลดีที่สุด
อ๋อ
เนื้อไทยเราก็แบบดีนะบอกว่ารสชาติเทียบแบบเนื้อญี่ปุ่นได้เลยเนาะ
อืม ในแง่คุณภาพแล้วสุขภาพด้วยป่ะคะ
ใช่ ใช่กระบวนการในการเลี้ยงต่างๆจะต้องแบบลด
อืมอืม
antibiotic ลดยาฆ่าเชื้อหรือว่าลดฮอืร์โมนอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่จำเป็น
อ ม อืม อืมโอเค ตุนกินเนื้อแล้วตุนกินแป้งแล้วนะโอเค
โอเค ไลโคปีนจากมะเขือเทศใช่
มะเขือเทศใส่เข้าไปด้วยกันได้ไหมคะ
ได้เลย
นะ นี่คือขนมปังปาเต๊ะนะคะเหมือนขนมปังแป้งจี่ที่ขายทั่วๆไปตามท้องถนนในเมืองอุดรแต่ว่าพอทำเป็นแบบปาเต๊ะแบบลาวเนี่ยข้างในเขาก็จะมีไส้เป็นไส้ตับเป็นหลักแล้วก็ที่ร้านนี้เขาใส่ผักสดแล้วก็ผักดองด้วย
อืม ค่ะ ผักดองมีโปรไบโอติกค่ะมีจุลินทรีย์ชนิดดีช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันของเราได้
อืม
อื
อืม
ม อร่อยไหม
อืมอร่อยไส้มันมีความ มันๆของตับ
อืม
เป็นคนชอบกินตับ
อืม
มีความหวานของผักสด
อะฮะ
มีความเปรี้ยวๆอมหวานของผักดองพอดีกลมกล่อมมากแล้วก็เนื้อขนมปังดีมากนะคะคือ
ของผักดอง กรอบนอกนุ่มใน
เหมือนฝรั่งเศสเลยอ่ะโอ้กรอบนอกนุ่มในดีใจที่คุณหมอพามาร้านนี้อ่ะเดี๋ยว
ใช่ปะ เย่
กินให้เสร็จเดี๋ยวเราไปเที่ยวไหนต่อกันคะคุณหมอ
กิน มันมีชุมชนที่เขาทำเป็นผ้าทอ
อืม
ซึ่งอยู่เฉพาะในจังหวัดโดยเฉพาะเลยก็จะเป็นชาวบ้านเอาเหมือนวัตถุดิบจากธรรมชาติที่มีในนี้มาทอเป็นผ้าสวยๆให้เราใส่เดี๋ยวเราไปดูซึ่งเอาจริง
คุณหมอดูเป็นคนชอบแต่งตัวนี่คุณหมอจะพาตัวไปช้อปปิ้งใช่ไหม
เออ ใช่พาไปเสียตังค์
ผ้าเมืองอุดรนี่สวยจริงๆนะคะคือมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยคือตุนต้องได้ ติดไม้ติดมือกลับไปอย่างน้อยในครั้งละผืนแน่นอนเพราะว่ามันมีตั้งแต่ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายที่นี่ก็จะนุ่มมากแล้วก็บางทีเราจะเจอผ้าฝ้ายที่ค่อนข้างหนาใส่แล้วก็แข็งตัวแต่ว่านี่ดูความอ่อนนุ่มที่เป็นผ้าไหมก็จะออกเงางามนะคะแล้วก็มีสีแบบโทนพาสเทลใครชอบสีโทนพาสเทลนะเดี๋ยวนี้ก็มีตัวเลือกสีสันให้เลือกเยอะมากโดยเฉพาะที่อุดรเนี่ยคือตุนสังเกตว่าผ้าที่เนี่ยจะมีสีที่แปลกไม่เหมือนที่อื่นแม่จ๋าแม่สวัสดีค่ะแม่แนะนำหน่อยได้ไหม
ค่ะคือที่นี่เขาจะโด่งดังจากสายบัวแดงนะคะ สายบัวแดงสายหนึ่งจะได้ประมาณ 7-8 สีนะคะ คือมาพัฒนาไม่มีสารเคมีนะคะธรรมชาติโดยเฉพาะเลยค่ะ คนที่ออกแบบก็คือผู้ใหญ่บ้านอภิชาติพลบัวไขค่ะ จะเป็นทั้งปราชญ์ชาวบ้านจะเป็นทั้งผู้ออกแบบจะทุกอย่างค่ะ เขาจะไม่ให้ซ้ำแล้วก็ที่เขาโด่งดังมาก็คือลายสายทานนาคเชียงรวง สายทานนาคเชียงรวงนี่คือเอาบัวแดงมาจากห้วยเชียงรวง
การย้อมสีธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอุดรเนี่ยคือการย้อมจากดอกบัวแดงแล้วก็จะได้7สี
7-8 สีเลยค่ะ ย้อมที่แรก มันจะเป็นสายนี่จะออกเป็นสีเงิน ดอกจะออกมาเป็นสีทองนะคะ แล้วถ้าเราเอาไปปั่นกลีบบัวนะคะ เอาเฉพาะกลีบชมพูไปปั่นใส่น้ำมะนาว
อ๋อ
จะออกมาสีชมพูค่ะสีชมพู
โอ้
สีดำนี้เราก็ย้อมออกมาจากสายก่อน สีเงินก่อน แล้วเราก็มาหมักใส่โคลน โคลนแล้วจะออกมาเป็นสีดำ
สายบัวนะคะมาจนถึงกลีบมาจนถึงตัวดอกเนี่ยก็จะทำให้ได้สีที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาที่ถูกคิดค้นขึ้นมา ที่คุณหมอใส่อยู่เนี่ยเป็นผ้าอะไรคะแม่จ๋า
เป็นผ้าไหมค่ะเขาจะเรียกหมี่ขิดตัวนี้จะเป็นหมี่ตัวนี้จะเป็นขิดนะคะ อันนี้ผ้าคลุมไหล่นี่จะเป็นขิดค่ะ ลายขิดเลยค่ะ
ก็เป็นไหมหมดเลย
ไหมค่ะไหมทั้งผืนเลย
แล้วก็เป็นสีธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติค่ะ
แม่จ๋าอันนี้สีบัวไหมคะ
ค่ะ บัวสิคะอยู่นี่บัวหมดเลย
อ๋อเหรอ วันนี้เราพาคุณหมอมาทำกิจกรรมที่ปกติคุณหมอบอกว่าไม่ค่อยได้ทำ
กลัว
กลัวอะไรคะ
กลัวแดด
ทำไมแดดถึงน่ากลัว
แดดน่ากลัวสิ แดดทำให้เราแก่ได้ ที่สำคัญนะ แดดทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง
อย่างนี้ตูนขอคำแนะนำคุณหมอหน่อยคือตูนน่ะทำงานแบบนี้7วันเนี่ยตูนต้องมีออกแดดสักประมาณ5วันกลางแจ้งตลอดเวลากันแดดทาทั้งหน้าทั้งตัวคุณหมอมีวิธีแนะนำตูนหน่อยไหมคะว่าแบบดูแลตัวเองยังไงดีให้มันแก่ช้าๆหน่อย
อาใช่เปล่า อือฮึ สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ช่วยได้จริงๆ
อ๋อ
การนั่งสมาธิสวดมนต์วันละ15นาทีอะช่วยได้ทำให้เราอะแก่ช้าลงอย่างน้อย5ปีเลยเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนทั้งตัว DHEA ที่เป็นฮอร์โมนความสุขแล้วก็ช่วยเพิ่ม growth hormone ได้
อื
อาเดี๋ยวพาเข้าโรงบาลแล้วไปตรวจเลยฮอร์โมนความสุขตรวจได้บอกได้เลยตอนนี้เครียดหรือเปล่า
มคือ อืม อืม
หรือตรวจฮอร์โมนที่จะบอกได้ว่าเนี่ยเห็นอย่างงี้ใช่เปล่าอายุจริงคือเท่าไรแล้วก็เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าเรื่องของการกินวิตามินเนาะจริงๆวิตามินเนี่ยมันทำมาสำหรับทุกคนแต่ไม่ได้ทำมาสำหรับเรานี่
อ่า อืม อืม
เออแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากินวิตามินที่มันตรงกับร่างกายเรามากที่สุดเขามีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Personalized IV Therapy หรือว่าวิตามินเฉพาะบุคคล
อีกคำถามหนึ่ง
อา
กินกับดริปต่างกันไหมคะ
ถ้าสมมุติว่าดริปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะละลายในน้ำเห็นผลดีในช่วงแรกทำให้เราเห็นผลอย่างรวดเร็วแต่ถ้าในระยะยาวยังไงการกินตามผลเลือดอันเนี้ยดีที่สุดเพราะว่ามันจะรักษาระดับวิตามินในกระแสเลือดเราได้ดีกว่า
อืม อืม เพราะฉะนั้นจะทำอะไรทำให้ถูกที่ทำให้ถูกจุดมันจะได้ไม่สิ้นเปลือง
ใช่ใช่ ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายด้วย
เดี๋ยวขอให้คุณหมอแนะนำว่าตูนเนี่ยต้องการวิตามินอะไรบ้างแล้วก็ตูนก็จะได้เอาคำแนะนำของคุณหมอไปปรับใช้งั้นเดี๋ยวขอพาคุณหมอไปโรงพยาบาลเอาไปส่ง
ได้เลย ไป
นี่ตอนนี้คุณก็ได้รับวิตามินที่คุณหมอออกแบบให้คุณหมอเรียกว่าเป็น
เฉพาะคุณตูนโดยเฉพาะ
personalized
ใช่ค่ะ Personalized IV Therapy ค่ะ
IV therapy มันคืออะไรคะ personalized IV therapy
Personalized IV Therapy ต้องบอกก่อนว่าวิตามินเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนเนาะที่เขามีแบบต้องสูตรนั้นสูตรนี้อะไรเงี้ยค่ะบางทีมันไม่ได้เหมาะกับเราไม่ได้เหมาะกับ activity ที่เราไปเจอมาอย่างวันนี้คุณตูนไปเจอ activity อะไรบ้างก็คือใช้ชีวิตแบบหนักหน่วงมากเนาะวันนี้หมอก็เลยมาจัดวิตามินเฉพาะบุคคลนะคะที่แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด
อืม
มีกรดอะมิโนช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังงานแล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเราไปเจอแดดมาเยอะมากเราก็จะต้องให้วิตามินที่มีส่วนในช่วยกันลดเขาเรียกว่าลด pH หรือว่าลดการเกิดผิวถูกทำลายจากแสงแดด
นั่นหมายถึงว่าในถุงแบบนี้เนี่ยถุงที่คุณหมอใส่วิตามินไว้ให้คุณหมอก็จะออกแบบให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณหมอคะแนะนำหน่อยว่าถ้าสมมติว่ามีคนอยากตามรอยวันนี้เรามาเที่ยวแบบเรียกว่าเป็น healthy journey
อา
ถ้ามีเวลาสัก 3-4 วันเนี่ยเราพอจะทำอะไรได้บ้างคะ
โอ้ได้เลยสมมุติว่านั่งเครื่องลงมาถึงอุดรใช่ไหมคะรถพยาบาลสามารถไปรับที่สนามบินได้พอรับที่สนามบินก็มา drop ที่นี่ก่อนมา drop ที่นี่มาเจาะเลือดหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเที่ยวตาม
อืม
plan แล้ววันก่อนกลับก็มาแวะที่นี่เพื่อมาฟังผลร่วมกับให้ IV Personalized นอกจาก IV Personalized นะคะสิ่งที่เขาจะได้กลับบ้านเลยก็จะเป็น Customized Supplement ก็คือเป็นวิตามินที่ให้เขาเนี่ยเอากลับไปทานที่บ้านตามผลเลือดที่เขาตรวจได้
เอ้ยจริงๆแล้วอะการดูแลสุขภาพอะไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากขนาดนั้นแค่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำให้มันถูกที่คุณหมอคะงั้นตูนขอให้คุณหมอฝากอะไรถึงสายเที่ยวสายกินดูแลตัวเองยังไงไม่แก่ก่อนวัยหรือแก่อย่างมีคุณภาพ
อืม เที่ยวใช่ไหม อืม อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีสุขภาพดี
ชีวิตเราหรือว่าอวัยวะเราเนี่ยมันมีแค่ชิ้นเดียวมันเปลี่ยนไม่ได้เนาะไม่เหมือนรถยนต์เพราะฉะนั้นควรดูแลตัวเองให้ดีนะคะ work harder แล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองแบบ harder ยิ่งกว่าด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ยินดีเลยค่ะ
มีมือเดียวขอบคุณมากๆเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันอีกที
ขอบคุณ คราวหน้าก็ plan มาสัก 3-4 วัน
ใช
มาตรวจอีกสักโป่รแกรมหนึ่งแล้วก็มาดูแลตัวเองอีกสักโปรแกรมหนึ่งคุณหมอดิวนะคะก็น่ารักมากชวนไปเที่ยวก็ไปชวนไปกินข้าวก็ได้นะคะแถมยังให้ความรู้เรื่องการแพทย์ด้วย
อื ม
วันนี้นะคะได้ข้อคิดเรื่องสุขภาพมาหลายเรื่องมากโดยเฉพาะเรื่อง personalized well-being หรือว่า personalized wellness คือการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคลคุณหมอทำให้ตุนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีอ่ะมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องรู้จักตัวเองก่อนมันไม่มีคำตอบตายตัวว่า
ทำแบบนี้แบบนั้นแล้วดี เรารู้ว่าอะไรดี แล้วเราก็หยิบบางอย่างที่ดีนั้นมาใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรา แล้วมันจะเป็นการดูแลสุขภาพที่ไม่เครียด นอกจากที่เราจะทำอะไรดีๆให้กับตัวเองแล้วอะเราต้องพูดคุยกับตัวเองให้ดีด้วยว่าฉันทำดีแล้ว แล้วมันเป็นการให้กำลังใจตัวเองในการดูแลสุขภาพไปด้วย ส่วนครั้งหน้านะคะตุนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวให้สนุกสดใสเต็มที่แบบเดิม แต่ว่าได้สุขภาพด้วยกันที่ไหนนะคะ ก็กลับมาติดตามกันได้ในรายการ Healthy Journey กับการ์ตูนในครั้งหน้าค่ะ